หลายคนอาจเคยได้ยินเรื่องที่ว่างูเขียวจะเข้าไปกินเฉพาะตับของตุ๊กแก ซึ่งเป็นความเชื่อโบราณที่ยังสืบทอดมาจนถึงคนรุ่นใหม่ แล้วคนเก่าคนแก่ก็ชอบมีคำแปลกๆมาใช้หลอกเด็กดื้อที่เกี่ยวกับตุ๊กแก เช่น ถ้าดื้อมากระวังตุ๊กแกจะมากินตับ ซึ่งเป็นคำขู่ให้เด็กกลัว ว่าแต่ตุ๊กแกมันโดนงูเขียวกินตับ มันก็เลยออกมาหากินตับเด็กเพื่อมาชดเชยหรือไง เอาเป็นว่าช่างหัวตุ๊กแกกินตับเด็กดื้อไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูงูเขียวกินตับตุ๊กแกว่ามันเป็นยังไงกันแน่คนเก่าแก่มักบอกว่าเมื่อตุ๊กแกร้องว่าตับแก่ หมายความว่าตับของตุ๊กแกมันแก่แล้ว แล้วทำไมมันต้องร้องแบบนั้น ก็เพราะว่ามันร้องเรียกงูเขียวให้มากินตับที่แก่ของมัน ส่วนสาเหตุต้องให้มากินตับแก่ ก็เพราะว่าตุ๊กแกต้องการจะยืดอายุขัยของมัน เรื่องเล่าก็มีประมาณนี้ แต่ในความเป็นจริงถ้าไม่มีตับมันก็ควรจะตายไปเลยไม่ใช่เหรอ แต่ยังไงซะคงต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ตุ๊กแกบ้านและงูเขียวถือเป็นศัตรูคู่กัดฟ้าประทานเลยก็ว่าได้ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักคู่กรณีทั้งสองกันก่อน ในเรื่องนี้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหลักๆมีอยู่2ตัวนั่นคืองูเขียวกับตุ๊กแก และต้องบอกว่าตุ๊กแกบ้านในสมัยก่อนมันมีเยอะมากๆ มีแทบทุกบ้านและอาจจะมีบ้านละหลายตัวเลยด้วยซ้ำ แม้แต่ในบ้านผมในกรุงเทพตอนนี้ก็ยังมีตุ๊กแกอยู่แน่ๆแล้ว1ตัว แอบอยู่ในห้องครัว ขาวจุดส้มตัวอ้วนๆ ส่วนงูเขียวตัวเด่นๆผมว่าต้องยกให้กับงูเขียวพระอินทร์หรืองูเขียวดอกหมาก เพราะเจ้านี่ถือเป็นงูสามัญประจำบ้านชนิดหนึ่งเลยก็ว่าได้ แล้วตุ๊กแกบ้านคืออะไร ตุ๊กแกบ้านซึ่งอยู่ในสกุลตุ๊กแก หรือสกุลเก็กโค หากนับเฉพาะสกุลนี้มีตุ๊กแกมากถึง 50 ชนิด ส่วนในประเทศไทยน่าจะมีตุ๊กแกในธรรมชาติอยู่ประมาณ 3 ชนิด หรืออาจจะมากกว่านั้นแต่ผมไม่รู้จัก ชนิดแรกก็คือตุ๊กแกบ้านที่มักจะอยู่อาศัยตามบ้านและใกล้ชิดกับมนุษย์มากที่สุด เจ้าตัวนี้ยาวประมาณ 30 เซนติเมตร ชนิดที่ 2 คือตุ๊กแกตาเขียวหรือตุ๊กแกป่าไทย ซึ่งจัดเป็นชนิดที่หายากและใกล้สูญพันธุ์ มีจุดเด่นคือมีดวงตาที่โตสีเขียว จะพบได้เฉพาะในถ้ำหินปูนในจังหวัดสระบุรีและไม่กี่จังหวัดในพื้นที่ภาคกลางในประเทศไทยเท่านั้น ชนิดที่ 3 คือตุ๊กแกบ้านสีเทา ตัวนี้ถือเป็นตุ๊กแกบ้านเช่นกัน แต่จะพบได้ในภาคใต้ของประเทศไทย เช่น จังหวัดกระบี่ พังงา สตูล ปัตตานี ยะลา และนาราธิวาส มีความยาวประมาณ 25 เซนติเมตร ตุ๊กแกบ้านแม้จะไม่ค่อยมาวุ่นวายกับมนุษย์ แต่พวกมันก็เป็นสัตว์ที่มีนิสัยดุร้าย ชอบกัดกันเอง และมีพฤติกรรมกินพวกเดียวกันด้วย ถือเป็นตุ๊กแกชนิดที่พบได้ทั่วไปในประเทศไทย ชอบอาศัยอยู่ในบริเวณป่าและในบริเวณบ้านเรือนของมนุษย์ ชอบหลบอยู่ตามมุมมืดปราศจากการรบกวน ออกลูกเป็นไข่และมีนิสัยชอบร้องเสียงตุ๊กแกตุ๊กแกติดต่อกัน และเสียงก็ดังมากด้วย มีคำแนะนำเล็กๆเกี่ยวกับตุ๊กแกคือ อย่าเอานิ้วหรืออะไรคล้ายๆกันไปใกล้ปากตุ๊กแก เพราะหากมันกัดมันจะไม่ยอมปล่อยคุณง่ายๆ แล้วงูเขียวพระอินทร์คืออะไร งูเขียวพระอินทร์หรืองูเขียวดอกหมาก ซึ่งงูพวกนี้จะมีพิษอ่อนจนไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ งูเขียวพระอินทร์ถือเป็นงูบกที่มีลำตัวเรียวยาว เกล็ดสีเขียวแกมเหลืองลายดำ สามารถเลื้อยไต่ไปบนกิ่งไม้ได้อย่างคล่องแคล่ว เป็นงูที่พบได้บ่อยตามบ้านเรือน จึงได้รับสมญานามว่างูสามัญประจำบ้าน และด้วยเหตุนี้งูเขียวและตุ๊กแกจึงมักจะปะหน้ากันเป็นประจำ การต่อสู้กันระหว่างตุ๊กแกกับงูเขียว ตุ๊กแกบ้านจุดเด่นคืออึดถึกมาก ด้วยความที่ทั้งสองฝ่ายเป็นสัตว์นักล่าและกินเนื้อที่มีขนาดใหญ่ใกล้กัน แถมยังอยู่ในระบบนิเวศเดียวกัน จึงทำให้มีการปะทะกันจนเป็นเรื่องปกติ งูเขียวพระอินทร์ก็ล่าตุ๊กแกกินได้ ตุ๊กแกเองก็จับงูกินได้เช่นกัน อยู่ที่โอกาสใครดีกว่า แต่ส่วนใหญ่จะเป็นงูที่เป็นฝ่ายได้กิน แน่นอนว่ามีหลายครั้งที่พวกมันจะตายทั้งคู่ หรือดีหน่อยก็แยกย้ายกลับไปนอน และต้องบอกว่าตุ๊กแกอาจจะดูร้ายกว่างูเขียวพระอินทร์ซะอีก ถ้าว่างๆลองเอานิ้วไปที่ปากตุ๊กแก ผมว่ามีโอกาสสูงที่มันจะงับนิ้วแถมไม่ปล่อยง่ายๆด้วย แต่ที่พูดไปนี้อย่าเอาไปลองทำนะ แต่ถ้าเป็นงูเขียวพระอินทร์จะมีโอกาสน้อยกว่า ส่วนใหญ่มันจะหนีออกไปอย่างว่องไว และถึงมันกัดมันก็จะปล่อยได้ง่ายกว่า ทั้งนี้ตุ๊กแกเป็นสัตว์ที่อึดมากๆ เมื่อมันโดนงูเขียวโจมตีมันก็ต้องสู้ขาดใจ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะพยายามงับหัวงูหรือคองูส่วนวิธีสู้ของงูเขียวส่วนใหญ่คือการรัดจนกว่าตุ๊กแกจะหมดแรงข้าวต้ม ซึ่งปกติจะรัดนานมากๆ บางทีงูจะหมดแรงซะก่อนด้วยซ้ำ และเมื่อตุ๊กแกหมดแรงก็ถึงขั้นตอนการกิน ซึ่งจะทำให้เกิดเรื่องเล่าในตำนานนี้ เพราะเมื่อตุ๊กแกหมดแรงงูเขียวตัวผอมๆต้องเริ่มกินตุ๊กแกจากส่วนหัว เพราะหากกินที่หางจะกินยากมาก เพราะงูเขียวขยับหัวมาใกล้หัวตุ๊กแก เพื่อจะเริ่มงาบหัวตุ๊กแกเข้าไป บางทีมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะหากตุ๊กแกดันไม่หมดแรง สิ่งที่ตุ๊กแกจะทำคือการงับหัวงูเขียว จนบางทีดูเหมือนมันอมหัวงูเข้าไปเลย มาถึงตรงนี้คงนึกภาพกันออก มันจะเหมือนงูเขียวพยายามเข้าไปกินตับตุ๊กแกนั่นเอง แต่ความจริงมันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น ผมว่าถ้างูเขียวมันร้องได้ มันคงร้องว่าช่วยกูด้วย กูจะตายอยู่แล้ว หลายคนก็น่าจะรู้ว่าตุ๊กแกเป็นสัตว์ที่กัดแล้วไม่ยอมปล่อยง่ายๆ มันกัดแน่นซะจนถึงกับมีคำโบราณที่ว่าหากถูกตุ๊กแกกัด มันจะไม่ปล่อยจนกว่าจะเกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าคงนึกภาพออกกันนะว่ามันกัดแล้วปล่อยยากแค่ไหน พอตุ๊กแกงับงูเขียวที่หัวเท่านั้นแหละ มันก็ติดคาอยู่อย่างนั้น และแล้วก็ถึงช่วงเวลาประลองกำลังว่าใครจะมีมากกว่า การประลองนี้อาจใช้เวลาเป็นชั่วโมง จนคนเดินมาเจอ แล้วก็อุทานว่า เฮ้ย ตุ๊กแกเรียกงูให้เข้าไปกินตับ และนี่ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในตำนานนี้ และด้วยบทสรุปนี้เองทำให้เรื่องที่บอกว่าตุ๊กแกเรียกงูเขียวมากินตับ ไม่ใช่เรื่องจริงอย่างแน่นอน เพราะแท้จริงแล้วต่างฝ่ายต่างเป็นสัตว์นักล่าที่ฉวยโอกาสกันทั้งคู่ หากใครเผลอก็เสร็จอีกฝ่าย แต่ผมว่าตุ๊กแกเองก็ไม่อยากเจองูเขียวตัวโตๆเท่าไหร่ เพราะดูเหมือนมันจะเสียเปรียบในเรื่องขนาด แถมกินงูยาวๆยากด้วย ยังไงมันก็ชอบกินแมลงและสัตว์ตัวเล็กๆมากกว่า เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องตุ๊กแกบ้านงูเขียวกับความเชื่อตุ๊กแกเรียกงูเขียวมากินตับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณ ให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย